สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีชมพู เป็นเสื้อ fan-made ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับลายดอกซากุระแบบนี้นะครับก็ เป็นความเป็นญี่ปุ่นอย่างนี้สีชมพูแบบนี้นะครับจะพูดถึง น้องคนไทยคนไหนไปไม่ได้เลยนะครับมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละที่ มีความสำคัญกับผมมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี น้องเนี่ยก็คงผมก็คงไม่ได้เข้ามาอยู่ในจักรวาล48 Group แห่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ดูหลังเสื้อก่อนนะครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องซัทจัง SAWITCHAYA ขจรรุ่งศิลป์อดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะ ยอดพีระมิดตลอดกาลของผม ในจักรวาลนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับว่าวงมีงาน 48 Expo เกิดขึ้นฉลองครบรอบ 8 ปีของ 48 Group Thailand นะครับซึ่งก็ โอ้โหงานก็ฉ่ำๆสนุกสนานฟินๆกันไปที่ใครที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานก็น่าจะรู้สึกดีแบบเดียวกับผมนะครับแล้วก็ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดียิ่งกว่านั้นเลยก็คือ น้องซัทจังก็กลับมาร่วมงานนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่น้องซัทจังมาร่วมงาน นี้เนี่ยขอพูดถึงย้อนหลังไปก่อนนะครับว่า ช่วงระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาที่น้องซัทจังทำหน้าที่เป็นไอดอลของ 48 Group เนี่ย น้องทำอะไรมาบ้างนะครับก็ เผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามน้องซัทจังแบบละเอียดก็อาจจะมองว่าเอ๊ะ8 ปีวงทั้งทีทำไมผมถึงไม่พูดถึง member ที่มีความสำคัญกับวงมากกว่านี้นะครับซึ่ง ในมุมของผมนะครับ น้องซัทจังสำคัญที่สุดละในวงนะครับคนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่มุมผมที่ติดตามน้องมาตั้งแต่วันแรกจนถึง วันนี้และตลอดไปเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าน้องซัทจังมีความสำคัญกับวงมากจริงมากมากแล้ว อาจจะใช้คำว่ามากที่สุดได้ด้วยนะครับเพราะว่า โอ้โห ถ้าไม่มีน้องป่านนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าวงจะเป็นยังไงนะเพราะว่า น้องคือฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดกับวงในยุค แรกๆจนถึง ทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะครับ มี member กี่คนที่ เขาคือน้องเล็กอะตอนที่เข้าวงมาเขาคือน้องเล็กที่สุด ที่ เขาควรจะแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆให้พี่ๆมารุมเอาอกเอาใจก็ได้แต่น้องไม่น้องเป็นคนที่ทำทุกอย่างเหมือนพี่ๆหมดเลย ซ้อมหนักแค่ไหนน้องก็สู้ รวมถึงยังคอยเป็น กำลังใจดีๆให้แก่พี่ๆเพื่อนๆรวมถึงโตขึ้นมาหน่อยก็ เป็นกำลังใจดีให้แก่น้องๆด้วยนะครับที่แบบว่าเวลาใครมีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะเห็นซัทจังพุ่งเข้าชาร์จก่อนทันที เพื่อกอดเพื่อปลอบใจหรือว่า งานของวงที่มันต้องใช้ความ สามารถพิเศษก็คือการใช้ภาษาญี่ปุ่นที่น้อง พูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีมากน้อง เขาเรียกว่า นะมีเลือดญี่ปุ่นอยู่ครึ่งหนึ่งในตัว แล้วน้องก็ใช้ภาษาคุณแม่ก็สอนให้น้องพูดน้องก็พูดมาตลอด น้องใช้ภาษาญี่ปุ่นนี่แหละช่วย ทำให้วงเดินหน้าได้นะครับช่วงที่รีนะมิโอริ เข้ามาในวงน้องก็เป็นคนแปลภาษาไทยให้สื่อสารกับรีนะมิโอริที่เป็นคนญี่ปุ่น หรือว่า งานที่มันเป็นที่เชิดหน้าชูตาของวง อย่างตอนที่ มาสึอิจูรินะ มาออกตู้ปลา น้องก็เป็นคนที่ คอยเป็นผู้ดำเนินรายการคอยเป็นล่ามแปลภาษาให้ คือถ้าวันนั้นถ้าไม่มีซัทจังอยู่ในวง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็ หลายๆอย่างมันก็ทำให้เห็นเลยว่า ช่วงระยะเวลาที่ซัทจังอยู่ในวงน้องมีความสำคัญมากๆนะครับ วันที่เขาเติบโตมาเป็นจากน้องเล็กสู่เป็นรุ่นหนึ่งพี่โตคนสุดท้ายของวงก่อนที่จะหมดสัญญา น้องๆถ้าน้องๆที่อยู่ในวงหมายเป็นรุ่น3รุ่น4รุ่น5เข้ามาเรียนรู้เข้ามาพูดคุยเข้ามาสัมผัสตัวตนจริงๆของน้องซัทจังเนี่ย ผมมั่นใจได้เลยว่าเขาจะได้นิสัยดีๆของน้องซัทจังไปใช้ความเป็นคนช่วยเหลือผู้คนความอบอ้อมอารี ความมีน้ำใจความมุ่งมั่นความตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ ไปปรับใช้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเติบโตเป็น ไอดอลที่ดีได้อย่างแน่นอนซึ่ง มันก็เห็นกันแล้วนะครับน้องหลายๆคนไม่ว่า3 4 5ที่ สนิทสนมกับซัทจังเนี่ยเขาเติบโตมาเป็น ไอดอลที่ดีแบบใดนะครับแพนเค้กเอ่ยโยเกิร์ตเอ่ยเอมมี่เอ่ย หรือน้องรุ่น5หลายๆคนที่สนิทสนมกับซัทจังมาก่อนเราก็เห็นแล้วว่าการเจริญเติบโตของน้อง น้องแต่ละคนที่ได้ซัทจังเป็นแบบอย่างเนี่ย มันออกมาดีเยี่ยมมากๆนะครับ อ่ะแล้วก็มาถึงงาน 48 Expo งานครบรอบวงนะครับซึ่ง น้องซัทจังเนี่ยก็กลับมาร่วมงานด้วยนะครับในฐานะ จากที่ประกาศตอนแรกก็คือเป็นแขกรับเชิญ ในตู้ปลาสัญจรนะครับที่ประกอบไปด้วย ซัทจังนาย แล้วก็อ่อน นะครับที่มาทำหน้าที่เหมือนเป็นแขกรับเชิญรวมถึงเป็น MC ผู้ดำเนินรายการสัมภาษณ์น้องๆรุ่นที่ 6 ของวง ด้วยนะครับซึ่ง โอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมฟินมากๆนะเพราะว่าว่าตรงๆผม โอ้โหตู้ปลามันก็หายไปนานแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ทำมานานแล้วแล้วก็ผมก็เคยมาดูครั้งสุดท้ายตู้ปลาครั้งสุดท้ายก็น่าตอนที่ซัทจังไปเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เนี่ยกลับมากันอีกคนนะครับแบบถึงแม้ว่าจะเป็นแบบไม่มีกระจกกั้นเป็นแบบสัญจรก็ตามมันก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้วก็น้องซัทจังเองนอกจากที่จะมา สัมภาษณ์ น้องๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มาทำหน้าที่แค่นั้นอย่างเดียวนะครับน้องยังมา ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ดีๆแก่น้องๆได้ นำไปซึมซับนำไปปรับใช้แก่ตัวเองด้วยนะครับถ้า ผมว่าตู้ปลาทุกคนมาดูทุกคนได้แน่ๆเลยก็คือความสนุกสนานจาก เหล่า รุ่นหนึ่งที่กลับมารุ่นสอง ที่กลับมารวมตัวนี่ทั้ง3คนใช่ไหมครับได้แน่ๆผมมั่นใจนะเพราะว่าผมก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยก็เห็นทุกคน มีความสุขหัวเราะขำกับ แก๊งเนี่ยแก๊งรุ่นพี่นะครับแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นสิ่งที่ได้แน่ๆพูดในมุมของน้องรุ่นที่6ที่จะได้กลับไปเอาเฉพาะในส่วนของซัทจังก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีจะพูดถึงนายถึงออนอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของ น้องซัทจังเนี่ย สิ่งที่รุ่นน้องได้แน่ๆเลยก็คือ ถ้าสังเกตกันหรือเข้าไปสอบถามพี่ซัทจังอะไรกัน ผมว่าสิ่งที่จะได้แน่ๆเลยก็คือ การเป็นคนที่ตั้งใจทำงานของ น้องซัทจัง นะครับคือ เท่าที่ผมสังเกตมานานแล้วด้วยน้องซัทจังไม่ใช่คนที่แบบ วันนี้มีงานฉันโอเคค่ะมีงานแล้วก็เดินเข้ามาโดยที่ไม่เตรียม สคริปต์ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับซัทจังเป็นคนที่ ศึกษา รายละเอียดของงานอย่างดีมากๆก่อนที่จะทำงานนะครับว่าฉันต้องพูดแบบไหนฉันต้องทำอะไรฉันต้องไปตรงไหนฉันต้องอะไรนะครับสิ่งที่ผมสังเกตมาตลอดผมเห็นแบบนี้ นะครับแล้วก็ในงานนี้ก็เราก็เห็นเช่นกันว่า บทที่น้องซัทจังทำงานนะเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่แบบดูมุ่งมั่นดูมั่นใจ แล้วก็พูดจาฉะฉานแล้วก็ ไม่พูดอะไรชุยชุย พูดอะไรมั่วๆออกมาแล้วเนียน <laughs> นะครับน้องเป็นคนที่ศึกษางานอย่างดีมากซึ่ง ถ้าเด็กๆศึกษาสิ่งที่พี่ซัทจังทำแล้วเอาไปปรับใช้ผมก็มั่นใจว่าน้องๆรุ่น 6 เนี่ย จะเติบโตมาเป็นไอดอลที่มีคุณภาพที่ดีมากๆอย่างน้องซัทจังอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ มาพูดกันถึงในมุมของผมบ้างนะครับว่า 8 ปี ครบรอบ 48 Group Thailand ทั้งทีผมได้อะไรจากน้องซัทจังมากนะครับบ้างนะครับนอกจาก การได้ฟินกับการที่น้องกลับมาร่วมงานกับวงอีกครั้งนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ น้องออกมาขายของนะครับสินค้าของ Official ซึ่งจริงๆแล้วน้องไม่ต้องออกมาก็ได้นะน้องจบการศึกษาจากวงไปแล้วแต่ นะน้องก็ยังคงมีน้ำใจอยู่เสมอเป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลือ ผู้คนช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ น้องก็ออกมาขายนะครับ แล้วก็ ผม ในฐานะที่รู้จักกับน้องมา8 ปีน้องมาขายของที่จะไม่เข้าไปคุยกับน้องก็น่าเกลียดจะไม่เข้าไปให้กำลังใจน้องก็น่าเกลียดนะครับก็เข้าไปคุยให้กำลังใจน้องแล้วก็ ซื้อของติดไม้ติดมือก็คือพวงกุญแจ ของ ครบรอบ8 ปีของ 48 Group Thailand นี่แหละนะครับซึ่ง มันก็เป็นพวงกุญแจที่มีลาย member แล้วก็มีข้อความ น้องซัทจังก็แกะซองออกมาแล้วก็ น้องก็เล็งดูว่าแบบเอ๊ะมันเขียนถึงใคร ข้อความมันอ่านว่าอะไรนะซึ่งผมก็สงสัยอยู่ว่าแบบ ทำไมน้องอ่านละเอียดจังนะครับเพราะว่าจริงๆน้องแบบเห็นรูปแล้วก็ส่งให้ก็จบแหละแต่ว่าน้องอ่านข้อความละเอียดมากๆเลยก็สงสัยว่าใครก็ถามน้องไปว่าใครเหรอน้องก็บอกว่า โยเกิร์ตผมก็แบบโอ้ ตอนนั้นนี่แบบเสียอาการสุดๆแทบจะลงไปกองกับพื้นนะครับคือแบบฟินมากๆก็ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นของขวัญครบรอบ8 ปีในการที่รู้จักกันที่น้องมอบให้ผมได้อย่าง ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่สุดๆนะครับก็ ชื่นชมในตัวน้องซัทจังเสมอนะ8 ปีที่ผ่านมาน้อง เป็นไอดอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ทำตัวได้ดีมาเสมอทำตัวได้ดีมาตลอดแล้วก็สัญญาได้ติดตาม น้องเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปไม่ว่า8 ปี 9 ปี 10 ปีตลอดไปตลอดไปแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ